เก่ง
Oh no!
เออ ให้มันถือถัง โอ้ยไม่สำเร็จ มานี่ดิ มาถือมา trick or treat หน่อยสิเร็ว นาน กลายเป็นลูกบอลไปแล้วอะ ถือตรงสายมันดิพะเพลิน แบบนี้ไม่ได้ แบบ แบบนี้ไม่ได้
เดี๋ยวอะไรอันนี้ฮะ
เอามา
แม่เอาให้แม่ นี่ เอาไปให้แม่นี่ข้ามนี้ข้ามนี้ข้ามไปให้แม่นี่ ข้ามไปให้แม่เออเอาให้แม่เลยให้แม่เลยให้แม่เลย
หมดการถังถัง trick or treat แม่โอ เออ สงสัยต้องหาลูกบอลขนาดนี้ให้มันเล่นแล้วป้าทางมันจะชอบ เออเนี่ย ลูกบอลเท่านี้ ถ้าทางมันจะชอบ มาก เก่งมาก คอย คอย คอยนะ คอยนะ โอ้โห เก่งว่า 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 โอ้ย เก่งจังเลยลูกใครเนี่ย ให้เอามาทำเป็นถังขอขนม เอามาเป็นหมวกแล้วค่ะ ไม่ยอม ไม่ยอมคาบ อ่า อ่ะ โอเค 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 เก่ง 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 โอเค โอเค มาเอาขนม มาเอารางวัล มาเอารางวัล เออ ไป